อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดึกแอบมาเพราะว่ากิจกรรมจะหมดแล้วนะคะ วันพุธมั้งแล้วก็เกือบลืมแล้วนะคะ ทุกคนก็ อุ๊ย ไม่แต่ร้านค้ามันเปิดอยู่นะคะไม่เป็นไร เรื่องนี้แต่ว่าเก็บแต้มมันจะหมดแล้วอ้าวร้านค้ามันยังอยู่นี่อีก6ใช่ปะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าอัดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาลงนะคะ <laughs> เอามาลุ้นกันว่าแจก SSR ในร้าน Night Market จะได้คิโดไหมหรือจะเป็นอะไรมาลุ้นกัน จบ ก็คือจบเลยเรื่องนี้ ก็นั่นแหละนะคะทุกคนก็อย่าลืมมาแลกกันละกันนะคะ อยู่ถึงวันที่6นะร้านค้าแต่ว่าแต้มมันจะหมดแล้วนะคะ เก็บแต้มได้ถึงวันพรุ่งนี้ละมั้งหลังเที่ยงก็น่าจะไม่มีแล้ว โหนึกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คืนนี้มันซวยจริงๆพูดกันละ ไอ้นี่ อะไรนะเรียวเลอิมแพคอิมเพสนะคะ คืออะไรนะหน่อย อ่ะโอเคประมาณนั้นนะคะใครเปิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้ล่างคลิปนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกับทุกคนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีก็อันยองนะคะทุกคนกลับมาต่อนะเมื่อกี้ลืมไปว่ามีกล่อง <laughs> กิจนี้มีกล่องด้วยหรอทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยฉันนึกว่ามีแลก SSR อย่างเดียวนะคะไม่เป็นไรเรื่องนี้ ก็เปิดกันได้อุ้ยจริงๆเก็บไว้คอนเทนต์วันศุกร์ก็ได้นะเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรเปิดไปเลยเปิดกล่องนารุมาอ่ะทุกคนเนี่ย มาลุ้นว่า ว้ายเปิดมาก็ได้สีดำถือว่าดวงดีหรือเปล่า ก็ดวงดีอยู่หรือเปล่ามั้ง เปิดต่อ มันได้นี่ด้วยหรอได้เขตด้วยหรอ ว้าย ว้ายอันนี้คือโชคดีหรอ หรือว่ามันการันตี อยู่แล้วปะ เฮ้ย เรื่องนี้ อาจจะจูว้า โอ้ย คน แตกหนึ่งแมตช์เลยหรอได้เป็นตัวเลยนะเรื่องนี้ กลัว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  เอาหรอหรือว่ามันการัน ว้าได้สีดาวอีกแล้วนะคะสีดาว2ตัวแล้วอุ้ยได้เป็นตัวเลยหรออุ้ยไม่เคยได้เลยเนี่ย นานๆที่จะเห็นเนี่ย ฉันก็ได้จ้าหรอดอยสงสัยมันน่าจะการันตีทุกการันตีหรือเปล่าอุ้ยแต่เศษดำก็เยอะอยู่นะทุกคน ดูทรงอ่ะนะ ได้อีกสักตัวแม้ประวัติศาสตร์ไปเลยเรื่องนี้ แต่เศษก็เยอะนะ ไม่การันตีหรอโดนล้วนๆอ่ะก็จบนะคะแต่มีแค่นี้แหละก็เหลือ24กล่องแต่ว่าเราคุ้มแล้วได้มะดำนะคะเรื่องนี้สำหรับการเปิดรอบนี้แล้วก็ได้สีดาวมา 2-3 ตัวก็ถือว่าเลิศอยู่นะจ๊ะโอเคเนาะอ่ะประมาณนี้กิจนี้น่าจบจริงๆแล้วล่ะนะคะทุกคนก็ปิดไปแล้วต้นคลิปเมื่อกี้เนาะก็บ๊ายบายเลยละกันนะคะทุกคน